สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทุกๆ 16 วันกับอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะ วันที่ 17 ที่ผ่านไปก็ยินดีกับหลายๆท่านนะคะ ที่โชคดีกันไปนะคะ แปลคำฝันบ้างนะคะทายดวงโชคบ้าง อายุแฟนบ้างอะไรแบบนี้ดีขอบคุณที่ feedback กลับมาให้อาจารย์ว่าท่านถูกท่านมีโชคนะ อาจารย์ก็ดีใจว่าทายใช่นะคะทายไม่ผิดเพี้ยนบางท่านก็ บอกว่าไม่มีโชคนะคะ การที่มีโชคนั้นมันแล้วแต่บุญวาสนานะคะ แล้วแต่บุญวาสนาของใครเนาะก็ไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่นะคะ งวดวันที่1 กุมภาเอาใหม่นะคะ อาจารย์ก็จะมาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ ลูกเต๋าแม่ผีเสื้อสมุทรเหมือนเดิมนะคะ อุเยอเยปะชดะ อุเยอเยปะชดะ อุเยอเยปะชดะท่านซื้อตัวไหนขอให้ปะขอให้โดนขอให้ถูกทุกท่านนะคะ แล้วก็ทุกงวดด้วยนะคะ อาจารย์จะมาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นะคะ โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันอาทิตย์โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันอาทิตย์จะได้โชคจากไหนอย่างไรนะคะโทษที วันอาทิตย์โชคเขาบอกว่าจะได้จาก เจ้าที่นะเจ้าที่ให้โชคนะคะ เจ้าที่บ้านนะ จุดธูปสั้น จุดธูปยาว ท่านไหว้ ปีใหม่ที่ผ่านมาท่านอาจจะไหว้ ท่านอาจจะจุดธูปนะ อาจจะจุดธูปเป็นโค้งเป็นงอเป็นตัวเลขสั้น ธูปสั้นธูปยาวก็ว่ากันไปนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็อาจจะได้ไปงานขาวดำนะคะ ไปงานขาวดำหรือใครป่วยที่โรงพยาบาลดูเลขห้องดูเลขข้อมือนะคะ ถ้าไปงานศพที่เสียชีวิตก็อายุฝาโลงนะคะรถลากศพนะคะ ถ้าเป็นตั้งเหนือบ้านอาจารย์ศรีถึงจะเอาตั้งรถลากศพศาลาศพเนาะบ้านเลขที่คนตาย เอาหมดละ ตายอย่าได้ต้องเอาเลข0มาใส่เอา4มาใส่แล้วแต่นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนตายคนป่วยนะคะ เจ้าที่นะคะ เลขนั้น3ตัวมา1ตัวนะคะ มี1มี6มี3นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์โชคจะได้จากไหนอย่างไร ท่านที่เกิดวันจันทร์เขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากบัตรพนักงานเลขที่บ้านนะคะ บัตรพนักงานที่เราไปทำงานเลขที่บ้านนะคะ แล้วก็ท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ ท่านมีกี่เบอร์ ท่านมีเบอร์เดียว มีหลายเบอร์ เบอร์ไหนออกแล้วเบอร์ไหนยังไม่ออก ท่านมีเบอร์เดียวตัวกลางตัวท้ายตัวอะไรก็ว่ากันไปนะ มันจะวนเวียนอยู่เนี่ยเลขเพราะว่าอะไรมันมี0ถึง9มี10ตัวแค่นั้นเองนะคะ จับแพะจับ พัดจับหู คนมีโชคมันก็คือมีโชคนะคะ ก็สำหรับท่านที่เกิด วันจันทร์นะคะ เลข8เลข1เลข4นะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะเลขจะได้จากไหนอย่างไรนะคะท่านที่เกิดวันอังคารเขาบอกว่าท่านชอบคำนวณนะคะเหมือนอาจารย์ศรีเกิดวันอังคารเนาะที่คำนวณแล้วก็มาแบ่งปันกันแบบนี้นะชอบคำนวณแต่คำนวณแล้วอย่าฉีกทิ้งนะคะเราต้องมาพิจารณาตัวไหนมาตัวไหนดับตัวไหนเด่นเราต้องพิจารณาแล้วก็มาจับคู่กันนะคะการที่คำนวณนะคะแล้วก็ บิลค่าน้ำค่าไฟที่มาในช่วงนั้นจังหวะนั้นพอดีนะคะแล้วก็ท่านไปถือศีลไปบวชนะคะอาจจะมีความฝันด้วยก็ได้อาจจะมีเลขฝันด้วยนะไปบวชนะคะฝันนางไม้หรือฝันผู้หญิงตัวเล็กๆมาบอกเลขก็ได้นะคะเวลาท่านไปบวชบางคนบอกไม่ได้ไปนั่งสมาธิที่บ้านก็อาจจะเคลิ้มไปก็ได้บางทีมันเคลิ้มเหมือนกับเราเข้าฌานเข้ายานอะไรแบบนี้นะไม่ใช่เข้าทรงนะก็จะมีคนมาบอกตัวเลขก็ได้นะหรือนางกวักนะแม่กวนอิมนะคะแม่อุมาหรือที่เป็นเทพองค์ผู้หญิงนะลองดูใต้ฐานนะว่าเป็นเลขอะไรนะคะเพราะว่าเวลาเขาบวงสรวงเวลาอะไรเนี้ยมันจะมีตัวเลขของเขาอยู่นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะมี1มี5มี2นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะวันพุธกลางวันโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันพุธกลางวันโชคเขาบอกว่าจะได้จากท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะท้ายเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านติดต่อเรื่องการเรื่องงานนะคะแล้วก็หรือไม่ก็เพื่อนอาจจะโทรมาบอก ตัวเลขเลขเด่นเลขดีเลขดังก็ได้ อะไรแบบนี้ก็เอาท้ายเบอร์โทรศัพท์เพื่อนก็ได้นะคะท่านไปทำบุญมานะไปเสี่ยงเซียมซีขันน้ำมนต์ไปทำบุญลงศพผ้าห่อศพใบอนุโมทนาบุญก็ลองดูนะว่าเป็นเลขอะไรบางคนบอกว่าไม่ได้ไปไหนเลยอาจารย์อยู่แต่บ้านถ้าอยู่แต่บ้านใต้ฐานพระว่าเป็นเลขอะไรนะเวลาเขาปลุกเสกนะมันจะมี number อยู่ก็ลองไปดูว่าเป็นเลขอะไรอาจจะได้โชคจากตรงนั้นก็ได้นะคะมี1มี4แล้วก็มี5นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะวันพุธกลางคืนโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันพุธกลางคืนเขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากเลขที่บ้านนะคะโชคจะได้จากเลขที่บ้าน เลขที่บ้านเลขที่ทำงานบางคนนอนที่ทำงานบางคนนอนที่บ้านบางคนคอนโดอพาร์ตเมนต์ได้หมดบ้านที่คุณอยู่บางคนบอกบ้านเจ้านายบางคนบอกนอนเฝ้าโรงงานได้หมดเลยนะคะแล้วก็เจ้าที่นะดูแลท่านท่านดูแลเรานะเจ้าที่จะให้โชคนะคะขันน้ำมนต์หรือขันน้ำมนต์บางคนก็บอกว่าเอาขันน้ำมนต์มาวางแล้วก็เอาไม้ ไม้มาวางแล้วก็จุดธูปวางอะไรแบบนี้เนาะจุดธูปสั้นธูปยาวเป็นตัวเลขก็ได้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะเลขโชคอะไรบ้าง9 1 7 3ตัวมา1ตัวนะพุธกลางคืนนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดี เลขอะไรนะคะวันพฤหัสบดีเขาบอกว่าอายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อนะคะอายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อนะคะถ้าคุณพ่ออยู่นะซื้ออายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อบางคนบอกว่าพ่อน้าได้ไหมได้ ถ้าไม่มีพ่อน้าจำไม่ได้ว่าพ่อผมแยกกันพ่อผมเสียตั้งแต่ผมเด็กอะไรแบบนี้เจ้านายก็ได้นะคะถ้าคุณพ่อเสียชีวิตก็ลองไปดูนะตายเมื่อไหร่เสียชีวิตตอนไหนฝาโลงอายุพศเกิดคุณพ่อก็ได้เช่นกันนะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสแล้วก็เลขความฝันนะฝันถึงคนเป็นฝันถึงคนตายนะคะฝันถึงคนเป็นตายลองไปถามเขาอายุเท่าไหร่ฝันถึงคนตาย ก็ลองไปถามญาติถามเพื่อนนะว่าอายุเท่าไหร่ฝันผีบอกผีเขาบอกบนเอาขึ้นบนตัวหนึ่งคนบอกล่างเขาบอกเอาลงแต้มหนึ่งนะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีเนาะเลขเด่นนั้นนะคะมี4มี1มี8นะคะ3ตัวมา1ตัว สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะท่านที่เกิดวันศุกร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะท่านที่เกิดวันศุกร์โชคนั้นเขาบอกว่าอายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่นะคะอายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่บางคนบอกว่าไม่มีคุณแม่แล้วคุณป้าคุณน้าเจ้านายได้ที่เป็นผู้หญิงนะอยู่บ้านเจ้านายซื้ออายุเจ้านายก็ได้ ถ้าคุณแม่เสียชีวิตนะตอนไหนอายุเท่าไหร่ฝาโลงอะไรก็ซื้อนะตอนโน้นก็ได้นะคะคุณแม่อยู่ก็ซื้ออายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่นางไม้นางตะเคียนให้โชคนะคะใกล้วัดใกล้ที่เขาเอานางไม้นางตะเคียนขึ้นมานะก็ลองไปดูนะคะว่าเป็นเลขอะไรเอาแป้งไปลูบนะอย่าถูอย่าขัดนะถ้าท่านให้ท่านให้เห็นเป็นตัวเลขเลยนะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะเลขเด่นนั้นนะมี1มี2มี3 3ตัวมา1ตัวสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ ท่านที่เกิดวันเสาร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรท่านที่เกิดวันเสาร์เขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากเลขรถนะคะจะได้จากเลขรถเลขรถรถป้ายแดงรถเก่ารถอะไรก็ได้มอเตอร์ไซค์ปิกอัพของคุณที่มีอยู่นะหรือเพื่อนขับรถมาเที่ยวหารถป้ายแดงอยากจะโชว์ก็ได้เช่นกันหรือท่านไปต่างจังหวัดนะคะพาลูกพาหลานไปเที่ยวก็ให้ลูกหลานหยิบลอตเตอรี่ให้ต้องซื้อต่างจังหวัดนะต่างถิ่นนิดนึงนะต้องซื้อไก่นะไก่บ้านใกล้บ้านไม่ได้นะต้องซื้อไก่บ้านนะคะแล้วก็เลขบ้านเลขเก่านะคะจะให้โชคนะคะเลขเด่นนั้นมี1มี9มี2 3ตัวมา1ตัวนะคะเลขคำนวณที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วนะคะเลขคำนวณนะคะข้างบนนั้นนะคะมีเลข7เลข1เด่น รอง0ดับ3ชนเด่นอ่ะอีกรอบเด่น7เด่น1รอง0ดับ3ชนเด่นข้างล่างนะคะเด่น6เด่น8รอง3ดับ9ชนเด่นตัวดับนั้นมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มีโอกาสน้อยมากนะคะสำหรับเลขที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้ให้นะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามอาจารย์ศรีนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนนะคะติดตามอาจารย์ศรีไปในเพจในกลุ่มปิดแล้วก็เข้ามาดูดวงกับอาจารย์ศรีนะคะเปิดดวงอาจารย์ศรี300นะถามได้ทุกเรื่องนะคะขอบพระคุณมากเลยถ้าท่านฝันตีฝันไม่เป็นเอาลงใต้ YouTube ได้เลยนะอาจารย์จะแปลให้นะบางคนก็บอกอาจารย์แม่นมากอาจารย์ถูกจริงๆอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่โชคแล้วแต่บุญวาสนานะคะขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้รวยนะคะไปไหนมาไหนช่วงนี้อากาศหนาวอากาศเย็นอากาศแปรปรวนเปลี่ยนแปลงใส่เสื้อหนาๆนะถ้าออกไปข้างนอกโควิดก็ยังมีอยู่นะคะให้ใส่แมสไปด้วยนะใส่กระเป๋าไว้ทุกกระเป๋าบางทีเราจะไปงานนี้เราใส่กระเป๋านี้ไปตลาดใส่กระเป๋าอีกใบหนึ่งแบบนี้เนาะใส่ไว้นะอย่าลืมไม่อย่างนั้นเราต้องได้ไปซื้อใหม่นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอให้รวยนะทุกท่านเลยนะคะรวมทั้งอาจารย์ศรีด้วยนะรักทุกท่านค่ะ